โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SL Game นะครับ แล้วก็พบกับผม L อีกครั้งนะครับ ในวันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ HEARTHSTONE ของเรานะครับ เป็นเกมไพ่ที่ดึกดำบรรพ์ <laughs> ที่แสนสนุกและเพลิดเพลินนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวฮีโร่กันสักนิดหนึ่งนะครับ ลองไปดูทางนี้ เข้ามาตรงแข่งขันนะครับ แล้วก็ จะมาดูทางด้าน นี่นะครับ เป็นฮีโร่ที่เรามีนะถ้าเริ่มแรกมาเขาจะให้เลือกสายก่อนนะครับ ว่าให้เลือกอะไร แต่ผมเลือกเป็น Paladin นะ โอเค แล้วไอตัวที่เขียนว่าการ์ดพื้นฐานเนี่ยก็คือ 10 เต็ม 20 นี่คือ ประจำสาย Rogue ของผมเนี่ยดูนะ ผมชี้ตรง Rogue เนี่ยถ้าประจำสาย Rogue ของผมเนี่ยมันมี 10 ใบนะครับ จริงๆต้องใช้ถึง 20 แล้วก็ใช้การ์ดกลางอีก 10 ใบนะครับ ก็ 1 deck มันจะมี 30 ใบนะครับเดี๋ยวผมไปดูใน deck ให้ดู โอเค นี่คือ deck ของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะเอาฮีโร่ตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นเจน่าพราวมัวก็อ่ะนี่นะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ โอเค เป็นตรงนี้ เป็น deck ที่เราต้องการนะ แล้วเราก็จัด deck เต็มที่เลยนะครับ มีการ์ดต้องใช้ 30 ใบ ถ้าไม่เอาตัวไหนก็ ดึงออก กดคลิกดึงออก ดึงออก ดึงออกนะครับ แล้วก็มาเลือกเอานะครับว่าเราจะใช้ตัวไหน การ์ดไหน ใช้ mana น้อยๆ หรือว่าจะใช้ mana เยอะๆ แต่ว่า mana เยอะๆ นานๆทีลงนะ หรือว่าจะเอา mana น้อยๆรัวๆกันไปเลยแบบEP ที่แล้วนะครับ ที่ผมสู้กับบอสไป เขาใช้แบบรัวๆนะครับ ก็ลงแบบรัวๆเลย น่าจะใช้การ์ด3มั้งเนี่ย การ์ด3แบบลงรัวไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะครับ ก็ค่อยๆอ่านกันไปนะครับว่า มีประสิทธิภาพอะไรบ้าง แต่ว่า skill ส่วนตัวของเจน่าพลาวนะครับ เป็น mage แล้วก็ สร้างความเสียหายเวท1แต้มนะครับ ทุกคนเห็นไหมตรงที่มัน เนี่ยตรงซ้ายเนี่ย แต่ผมกดไปแล้วมันจะหายไงเนี่ยคลื่นเปลวเพลิงนะครับ อันนี้ก็คือใช้ mana 2 mana นะ สร้างความเสียหาย1แต้มนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับเจน่าพาวก็มีประมาณนี้นะ แล้วเจน่าพาวก็สิ่งที่เขาใช้ก็คือ เป็นการใช้กระสุนเวทซะบ่อยมากกว่านะครับ แล้วก็กับดักเวทระเบิดนะครับ ไอสิ่งที่นี่อันนี้คือนะความน่ากลัวนะ มาดูเรื่อง Warlock กันบ้างนะครับ Warlock ก็เป็นสาย dark หน่อยนะ ก็คือ ใช้เป็นเซตของ ฮีโร่ที่มันมีแต่หัวกะโหลกอะ Overlord มันจะเยอะนะครับคำว่า Overlord นี่ก็คือถ้าลงมาแล้วมันเขียนคำว่า1อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึง หาตัวที่มี1ก่อน เราต้องกดไปเซต Overlord ก่อน แป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนเนาะ Overlord ชึบชึบ Overlord สักครู่นะครับ อ้าว Overlord ไม่มีว่ะ อ๋ออยู่นี้ Overlord เอ้ยผมไม่ค่อยมีอ่ะ ไอสายของอันเนี้ย สาย Warlock ผมไม่มีเลยมีน้อยมากเลยครับ ก็ถ้ามีเขียนว่า Overlord นะแล้วมันเขียนว่า1ก็แสดงว่ามันจะกิน mana ใน turn หน้า1แต้มนะครับ ก็ อันนี้เป็นการแลกเลือดตัวเองนะแล้วก็ skill ส่วนตัวเขาคือแลกชีวิตนะครับก็คือการแลกเลือดตัวเองเป็นการจั่วการ์ด1ครั้งนั่นแหละครับ ใช้ mana 2นะครับแล้วก็เลือดอีก2แต้มนะครับ เพื่อเป็นการจั่วการ์ด1ใบนะครับใน turn ของเขานะครับโอเค ก็มีส่วนดีนะแล้วก็มี combo ของเขานะครับก็คือ monster บางตัวนะครับที่ bug อยู่โกงอยู่ก็คือ เมื่อคุณบาดเจ็บ ให้จั่วการ์ดอีกใบนะครับหรือว่า heal รักษาเรานะครับถ้าเมื่อฮีโร่คุณบาดเจ็บก็จะเกิดการรักษา ก็จะ combo กับการแลกชีวิตนี่เลยนะครับก็ทำให้เขารัวกันยาวเลยหรือว่าจะได้ mana นะ ถ้าอันนี้มันได้หลายสายด้วยโกงอยู่นะครับไอ้ Warlock นะครับ โอเคก็ไปดูคนอื่นบ้างนะครับ Warlock ผ่านไปแล้วก็จะไปดูพีทนะครับ พีทนี่เป็นนัก heal นะเป็นฮีโร่ heal แต่ว่าตรงนี้ ของผมมันไม่ใช่ พีทตรงตัวธรรมดาดิ พีทตัวธรรมดามันจะเป็นผู้ชายแบบ ใส่หมวกเท่ๆหน่อยครับเป็นผู้ชายแบบหน้าชิวๆหน้าขาวๆนะแล้ว skill ฮีโร่ของเขาก็คือการรักษาขั้นต้นนะอันนี้ก็คือการรักษา2แต้มนะฟื้นฟู2แต้มใช้ mana 2นะครับ ก็ส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นฮีโร่สาย heal นะครับสาย heal สาย combo แบบ อะไรอะ combo heal combo buff เลือด buff ไอพวกอะไรอะ damage กับเลือดพวกนี้ครับ เขาจะ buff กันไป buff กันมานะครับก็จะมีฮีโร่ support กันไป support กันมาอยู่อย่างนี้นะครับก็ ค่อนข้างดีนะเหมือนตัวนี้ครับทุกครั้งที่มีการฟื้นฟูนะครับจะจั่วการ์ด1ใบเห็นไหม มันจะเป็นการ combo เลยครับก็ถ้าเราใช้ heal หรือว่ามีฮีโร่ heal ไอ้ monster มัน heal กันเองได้นะก็มีนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้เราจั่วการ์ดเพิ่ม1ใบโอ้โหดีมากเลยครับ ก็สำหรับพีทก็โกงอยู่นะครับ ใน rank ก็เคยเจออยู่ Warlock ก็เคยเจอนะครับค่อนข้างโกง แล้วต่อไปนะครับก็คือ Warrior นะครับ Warrior เราก็จะดูกันนะ Deck ของ Warrior ผมก็มีค่อนข้างดีนะ <laughs> ค่อนข้างดีอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เล่นเป็นสาย Warrior ส่วนตัวนะ โอเค Warrior เป็นสวมใส่เกราะนะครับ เพิ่มเกราะ2แต้มให้กับตัวเองนะครับ ไม่น่าจะหลุดนะ เกราะน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผม ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าถ้าเกราะหายไปใน turn หนึ่งก็น่าจะแย่เลยแหละ มันก็ไม่คุ้มเลยแหละ ก็น่าจะเป็นการเติมแบบรัวๆนะ เพิ่มเกราะ2แต้ม โอเค เพิ่มเกราะฮีโร่ก็คือตัวเราจะมี ถ้าสมมุติว่าตัวเรามีดาบใช่ไหม ดาบเราก็เอาไปฟันเขาเขาก็จะเจ็บ1แต้มใช่ไหมครับ ถ้าเขาไม่มีดาบกลับมา แต่ถ้าเรามีเกราะป้องกันนะครับ เราจะไปตี monster เราก็เสียเกราะแทนที่เราจะเสียเลือดนะครับ เกราะนี่ก็หมายถึงเลือดเราเนี่ยแหละครับ โอเค ก็ ตัว Warrior นี่ก็เป็นสายยืนนานนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาก็เป็น พวก ฮีโร่แบบธรรมดานะ <laughs> ผมว่าไม่เห็นมีอะไรที่มันดูดีดู combo อะไรพวกนั้นเลย ยังไม่เห็นอะไรที่แบบแพรวๆนะครับ โอเค ก็ไปดูทางด้าน Hunter กันบ้างนะครับ Hunter เป็น นักยิงธนูนะครับ ที่ใช้ธนูต้อง2แต้มนะครับ สร้างความเสียหาย2แต้มนี่คือเยอะอยู่นะครับ ก็คือแรงนะ เนี่ย เห็นไหม สอนแม่นยำนะครับ ก็สร้างความเสียหาย2แต้มใช้ mana 2อันนี้คือโกงอยู่นะครับ ก็เจน่าพลาวมันใช้แค่1แต้มเองนะครับ แต่เสีย mana ต้อง2นะครับ เป็น skill ไฟบอลไฟกระเด็นมาครับ แต่อันนี้ใช้ธนูนะครับ เสียความเสียหายต้อง2แต้มนะครับ ก็ดีกว่าเจน่าพลาวตั้ง1เท่านะครับ โอเค ถ้าใครอยากเล่น Hunter ก็มาตามสายนี้นะ จะเป็นสายแบบ นี่ไงครับ wolf ทั้งนั้นเลยรัวๆ แล้วก็จะมีแบบอะไรเรียกสัตว์เรียกสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะเป็น combo กันนะครับ เหมือนทางด้าน Shaman ที่เขาเรียก ไอ้พวกกิ้งก่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะเป็น buff บวกกันเองนะครับ แต่ว่าไม่บวกตัวอื่นนะครับอ่ะสมมติอันนี้มา Shaman แล้วนะครับเขาเรียกโทเทมนะครับ โทเทมนี่ก็ เป็นแบบสุ่มนะครับ แล้วแต่ดวงเรานะครับ ว่าดวงเราจะดีแค่ไหนด้วย ถ้าดวงดีก็จะสุ่ม สร้างโทเทมที่มีเลือด1มี damage 2อะไรเงี้ยครับ เราต้องมาดูกันอีกทีว่ามันเป็น ทางแนวไหนนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกแนวไหน แต่เท่าที่ผมเห็นนะ มันมีทั้ง heal มีทั้ง damage มีทั้งเกราะแบบยั่วยุนะครับ แล้วก็มีไอเสาที่ปักที่เคยเห็นกันอยู่ใน turn แรกนะครับ ไอ EP แรกนะครับ ว่ามันเป็นแบบ เมื่อจบ turn คุณจะสามารถ เรียกไอจั่วการ์ดได้1ใบนะครับ แบบนั้นนะครับ แล้วก็มีเสา heal มีโอ้โหมีเยอะครับ เสา damage ก็ยังมีเลยนะครับ เสาบวก damage ให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ดวงเรานะครับ ที่เราจะได้Shaman ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Shaman ไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับ มี buff มีเสกมีอะไรครบเลยครับ ก็ค่อนข้างจะโกงมากเลยครับ สำหรับ Shaman นี้ต้องดู Shaman ตรงนี้นะ โอเค แล้วแต่คนเล่นนะครับ ใครจะเล่นสายไหนยังไงก็ มาลองพิจารณากันดูก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเลือกฝึกเลือกหานะครับ แล้วก็สร้างการ์ดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ทางด้าน Rogue นะครับ ก็ Rogue ก็เป็นสายตีนะครับ โอเค สวมมีด1/2นี่คือ damage 1นะครับ แล้วก็เกราะ2นะครับ อันนี้คือ Rogue นะครับ ใช้ 2นะครับ mana ก็เป็นการดีมากเลยครับ สายตีของเขา ก็เป็นสายตีนะ ตีแล้วตัวเองไม่เจ็บอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกการ์ดของเขาก็ ยังไม่เห็นอะไรที่โดดเด่นนะ มันไม่เห็นหรือว่าผมก็ยังไม่เคยใช้ของเขาเหมือนกันนะ มันตัวมันค่อนข้างแรงนะ ผมว่าน่าเล่นอยู่นะ แต่ยังไม่เคยเจอใน rank เท่าไหร่เลยครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ ทางด้านดูอิดนะครับ เป็นใช้ พลังโจมตีบวก1นะครับ และเกราะ1บวก1นะครับ ใน turn นี้เห็นไหมครับ เกราะสำหรับเกราะนะใน turn นี้ แต่ถ้าพลังโจมตีเรายังไม่ตีอาจจะอยู่ได้ใน turn หน้าด้วยนะครับ ก็ ต้องมาดูกันนะครับใช้ mana 2นะครับ ก็ชื่อของ skill เขาก็คือการเปลี่ยนร่างนะครับ ส่วน combo ของเขาก็น่าจะเป็นพวกสัตว์เหมือนกันนะครับ สัตว์เต็มเลยดูดิ ผมก็มีแค่นี้นะ ผมมี3หน้าเอง <laughs> มี3หน้าไม่เต็มด้วยนะ ก็ยังไม่สามารถเล่นได้แบบเต็มๆนะครับ เขาก็จะมีบวก deck ให้อยู่นะ ถ้า deck เราไม่มีการ์ดกลาง การ์ดกลางก็คือการ์ดแบบ ที่สามารถเล่นได้ทุกสายแบบตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นกลางเขาจะเขียนอยู่ตรงนี้เห็นไหมถ้าเห็นเมาส์ผมนะ ก็เขียนว่าเป็นกลางนะครับ ก็เราจะเอาไปใส่ที่ deck ใครก็ได้นะครับ โดยใช้ฮีโร่ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น deck ของ Druid แบบเต็มๆนะครับ มันจะมี buff บวกอะไรให้ครบเลยนะ ก็คือมันจะ ตบกลับมาเองนะครับ แล้วก็ เหมือนอะไรอ่ะ มี buff ส่งให้กับถ้าเราไม่มีการ์ดกลางใน deck อย่างเงี้ย อย่างนั้นมันจะมี buff อะไรให้เราเยอะแยะเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นครบเซตก็จะดีมากเลย ผมว่านะ แล้วหรือว่าจะเล่นการ์ดกลางไปด้วยสำหรับคนแรกๆนะครับ ที่ยังไม่มีการ์ดอะไรเยอะแยะนะครับ เราก็ต้องผสมกันมั่วๆซั่วๆให้เต็ม30ไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็สามารถเอาไปลง rank ได้นะครับ เพื่อความสนุก ถ้าแพ้ก็อย่าไปว่าเกมเขานะ <laughs> โอเค ถ้าใครอยากเติมก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ให้เติมก็ มีการ์ดหลังการ์ดนี่บ่งบอกเลยนะครับ ว่าใครเป็นสายเปลนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับส่วน Paladin นะครับ Paladin ไลบัมไรนะครับไลบัมไรเหรอโอเค Paladin ไลบัมไรนะครับ ก็เป็นสายเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือใช้ เรียกกำลังเสริมนะครับ เรียกนักรบ Silver Hand นะครับ ออกมาใช้2 mana นะครับ จะได้ Silver Hand ที่มีเลือด1 damage 1นะครับ ออกมานะครับ อันนี้ผมก็ที่ผมเล่นผมก็ยังไม่คิดเลยผมจริงๆผมจะเล่นพีทนั่นแหละ แต่ว่าผมจำชื่อผิดสมัยก่อนนะ ก็เลยมันเรียกพาลาดินนะอ๋อ ก็นึกว่าพาลาดินจะฮิวนะครับ ที่แท้ไม่ใช่นะครับ พาลาดินกลายเป็นเรียกลูกน้องมาเยอะๆนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยครับ ทั้ง3ตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันเลยเป็นสายอัศวินนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้การ์ดแบบคนอื่นนะอันนี้มันก็มีอยู่ข้างบนนะครับ สายอัศวินนะครับ ก็จะมีแต่อัศวิน ที่จะออกมาสู้กับเราเนี่ยครับ ก็เป็นความสนุกที่แบบ ดูดีนิดนึงนะฮะผมว่า <laughs> ดูโล่งๆนะโอเคก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ทุกสายนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ ร้านค้ากันนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่สายเติม นี่แถมสายเติมนิดนึง หรือว่าไม่เติมก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ใช้โกเพื่อซื้อซอง อันนี้ผมก็ซื้อมาเยอะแล้วนะ ซื้อ200-300แล้วนะ ก็ถือว่าได้ดีมากเลยนะครับ ก็มันจะมีขายอยู่นะ ถ้า1ซองถ้าเราจะซื้อ1ซองมันมีอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีนะ อันนี้เป็นเซตอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่ไม่เป็นเซตอ่ะอย่างนี้นะครับ เซตน้ำแข็งอย่างเงี้ย1ซองเห็นไหมใช้100เราก็เป็นสายฟรีก็ยังใช้ได้เลยนะครับ แต่หลังการ์ดโคตรสวยเลยนะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้มาไงผมเลยไม่รู้ว่าหลังการ์ดเขา อาจจะเป็นหลังการ์ดแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าใครเห็นนี่อาจจะกลัวได้เลย ยังไม่สู้นะ <laughs> โอเคก็เรามาดูกันนะครับ เนี่ยถ้า ใครอยากได้เซตไหนก็มีนะครับ มีทั้งจ่ายปกตินะครับ แบบเราเก็บเองก็ได้นะครับ แต่ผมว่าอันนี้น่าโดนมากกว่าเนี่ย อันนี้น่าโดนมากเลยนะครับ ก็มันจะเป็นเซตอะอย่างที่ผมว่านะครับ ก็คือเป็นเซต ถ้าใครอยากเล่นเป็นเซต มันจะ combo กันเองแหละ โอเคครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าลง rank นะ มันใช้การ์ดได้แค่2ใบนะครับ ก็เซตเรายังไงก็อย่าไปกดซ้ำเยอะๆนะ เดี๋ยวการ์ดมันจะเกินมาเป็น3ใบ4ใบ แล้วก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับลง rank นะ เดี๋ยวลองดูทางด้านคอลเลกชันมั้งนะครับ ที่ deck ลง rank นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ลง rank แข่งขันนะ โอเค นี่คือ deck ลง rank นะครับ ถ้าเป็น deck แบบพีทแบบ อันนี้มันใช้ไม่ได้นะ ผมต้องไปจัดใหม่ให้มันเป็น deck แบบนี่นะครับ เขาเขียนอยู่ว่า deck มาตรฐานนะครับ ใช้ได้แค่ ชุดของ2ปีหลังสุดเท่านั้นนะครับ เห็นไหม มันจะเขียนอยู่ ผมก็ขยับไม่ได้ให้ดูนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ถ้าอิสระก็สามารถใช้ได้ทุกใบนะครับ ก็มั่วผสมสายได้เลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับ ก็ แต่ถ้า deck มาตรฐานก็ได้แค่2ปีหลังสุด แล้วก็จำกัดด้วยนะครับ2ใบ มีตัวโกงนะครับถ้ามีตัวโกงก็เขาจะจำกัดไว้นะครับ โอเคแล้วก็จะมีแข่งด้วยนะถ้าใครอยากดูก็พิมพ์ว่า HEARTHSTONE eSport นะครับ รับรองเลยเขามีแข่งกันอยู่ในฝรั่งด้วยโอเคก็น่าจะเป็นเกมอนาคตที่ดีนะครับ แล้วก็จัดลำดับก็มีแรงค์นะครับคล้ายๆ RV เลยครับก็ยังผมยังไม่เห็นนะต้องเข้าไปดูข้างในแหละ โอเคถ้าเข้าแล้วผมต้องสู้เลยมั้ง <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับนี่ผมชนะมา12ครั้งเองนะครับแล้วไม่รู้เล่นไปกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับใช่เหรอไม่ใช่ดิครับเดี๋ยวผมจะไปจัด นี่ มันมีโหมดนี้ ด้วยพาลาดินของผมนะครับ จึ๊บจึ๊บ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
การจะเป็น Demon Hunter ต้องทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง
นี่ไง Demon Hunter นะครับ โคตรชอบเลยครับ
ความทรงจำยัง
ผมเจอในแรงค์เยอะมากเลยก็ขอไปลองบทนำดูหน่อยนะอันนี้เคยไปแล้วนะครับไอโหดมา
มาซิสหายข้าได้เวลาเปิดม่าน
ฮือมาอะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลยครับ แพ้ชัดๆโอเคเราจะไปดูอันนี้กันนะ
เรื่องราวของไฟ มียุคความร้าวราน
เฮ้ยอันนี้ผมจัดไปแล้วเหรออ๋อแต่ยังไม่ผ่านนะอ่ะโอเคบทนำผมก็ยังไม่ผ่านนะ
ข้าทำเรื่องที่จำเป็นต้องทำ
เดี๋ยวผมจะไปแก้แค้นในตัวนี้
แต่เผ่าพันธุ์ของข้าหวาดกลัวตัวตนใหม่ของข้า
ไม่รู้มันใช้อะไร โอ้เรียกทีแฮน เรียกทีแฮนมี
พวกเขาตามล่าข้า
2-2มีโยยุนะครับโอ้โกงมากเลยครับ โอเค เราก็ไปรอชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ประเดิมกันสักหน่อย
เอลิดันพบกับเซนาเรียส
โอ้อยากได้มากเลยตัวเนี้ย
เอลิดัน มารับโทษทันเดี๋ยวนี้มาฟิเรียนไม่ยอมมาสู้เองแต่ส่งเจ้ามาแทนนะขี้ขลาดสิ้นดี
โอ้ผมไม่อยากเล่นก่อนเลยเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีการ์ดมอน summon เลย อ๋อแต่ผมใช้ตรงนี้ได้ไว้หนึ่งโอเคก็ยังดีอยู่นะครับ เลือดเท่ากันนะครับแต่เสียหายแค่ตรงนี้ครับเขาได้ต้อง 2
ข้าเสียใจที่มันต้องจบแบบนี้
โยยุด้วย
ไม่จริงเจ้าไม่เสียใจ
เจ้าไม่เสียใจ ใส่ damage ให้ตัวเองตีไปนี่ไง
เสร็จแล้ว
โอเค ในความสามารถ minion 1ตัวนะครับแล้วก็จั่วการ์ด1ใบจำมากเลย
ล่าอะไรกันดี
สูบชีวิตเหรอ ยังไม่อยากใช้เลยวะ เปลวเพลิง2เฟิร์มวิงเหรอ ผมมีแค่2เองวะสร้างความเสียหาย ทั้งหมด ฮะสร้างความเสียหาย1แต้มให้ minion ทั้งหมด2 ครั้ง
ข้าคิดมาตลอดว่าเจ้าอาจเป็นเมล็ดพันธุ์ชั่วร้าย
มันก็เท่ากับ 2 แต้มเลย จั่วการ์ดใบหนึ่งจั่วการ์ดใบหนึ่งเฮ้จั่วการ์ด2ใบเหรอ ผมว่าต้องระเบิดมันว่ะ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ เพราะว่ามันยังไม่ได้จีดจาดมาก
เจ้าน่าจะฟังพี่ชายเจ้านะ
อันนี้ดีกว่า
ความคิดเขากว้างไกล
กว้างไกลเหรอ กว้างไกล
ข้าสู้เพื่อพื้นป่า
โอ้จริงด้วยรอบ นี้มีเยอะยุ ปัง อ๋อฮิวนี่ว่าโอ้โหแล้วผมจะชนะไหมเนี่ย
อิลิดัน เจ้ากลายเป็นอะไรไปแล้ว
ใช้แม่งเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
เป็นสิ่งที่ต้องเป็น
ตึงจริงเลย
ถึงเวลาชำระแค้น
แล้วมันจะตายได้ไหมเนี่ย
ยุติการสร้างมลทินซะ
ถ้ามันมีฮิวเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ต้นไม้ทุกต้นลุกขึ้นต่อต้านเจ้า
โอ้โห
ข้าช่วยพวกเจ้าทุกคน แล้วดูพวกเจ้าตอบแทนข้าสิ
เอาไหนดีเนาะถ้าเขาตีเขาก็เลยจะเลือดขึ้นนะครับ เอาไงดีอะ ถ้าผมโดนตี เขาจะเลือดขึ้น
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
หลังจากฮีโร่ของคุณโจมตีเรียกไทเลเซอร์ ต้องเก็บไว้ดีๆหน่อยสร้างความเสียหาย3แต้มให้มินเนี่ยน1ตัว ผมว่าผมต้องระเบิดอีกว่ะ จะดีวะ นี่เพิ่งเริ่มต้นเองอะ จะระเบิดอีก
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
เอานี้ดิอะ นี่ไปเลย เออวะผมจะตีไงเนี่ย ตีหนึ่ง
มันยั่วยุข้า ข้าเนี่ยนะ
อ่ะตีไปก่อนแล้วกันเสีย2เจ็บนะเนี่ย
พร้อมร่วมสู้
ธรรมชาติอันงดงาม
เฮ้ยเพิ่มให้ใครวะน่ะ2เนี่ยโอ้โห โอ้โหเพิ่มเยอะยุให้ด้วย โอ้โหแตกหมดเลยจ้า
ถ้าไม่เห็นวีรกรรมของข้า งั้นก็เห็นความโกรธของข้าแทน สิ้นสุดแล้ว
เฟิร์มวิงแล้วกัน ตีมันเลยโอ้โหเจ็บ3เนี่ย โอ้คุ้มไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอเคไม่เป็นไร เพราะไงมันตีมาเรือเราอยู่แล้ว
พลังปีศาจไหลเวียนทั่วร่างเจ้าเลย เจ้าทำอะไรลงไป
โหเลือด8เลยวะ
ธรรมชาติชนะเสมอ
มันใช้แต่เฟรมวิงวะเอาไงดีอะ 3บ่3ระเบิดเดียว ไม่มีทางเลือกวะ เฮ้ยมันระเบิดทีมเดียวกันด้วยนี่หว่า <laughs> ไม่ได้ดูเลย โอ้ตาย
ถึงเวลาชำระแค้น
เหลือ5สร้างวิหาร3แต้มให้มินเนี่ยน1ตัว จั่วการ์ดแล้วกัน
เสร็จแล้ว เติบโต กล้าแกร่ง
โอ้โห โอ้โห แม่ เปลี่ยนพลังฮีโร่ของคุณให้สร้างความเสียหาย4แต้มเปลี่ยนกลับมาใช้ ครบ2ครั้ง มีแปด เอาไงดีเนาะ จั่วการ์ด1 ใบ
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
นี้ดีกว่า คู่ต่อสู้มีคริสตัลมานาน้อย ก็ดีนะ ถ้าผมจะเหลือ5ดิ
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
ไม่มีวะมีแต่อันเนี้ย
เสร็จแล้ว
โอ้ยผมตนตีแน่นอน ทำยังไงดีอ่ะ อันนี้มันจะยากไปหน่อยไหมเนี่ย <laughs> เลือดมันขึ้นตลอดเลยถ้าผมโดนตีเนี่ย โหแล้วการ์ดแต่ละใบมันไม่ได้ ใกล้ความคิดของผมเลยเนี่ยสุ่มสร้างความเสียหาย2แต้มให้มินเนี่ยน2ตัว <laughs> โอ้โหแย่เลย นี่อะไรอ่ะสร้างความเสียหาย4แต้มอ้าวสวยดิ เดี๋ยวนะ ผมมีระเบิดปะวะ ไม่มีระเบิดด้วย4แต้ม4แต้ม2ตัว ยิงไปดีกว่า อันนี้ละกันฮึบ4แต้มเหมือนกัน โอเคอ่ะวันนี้ ตีมันนี่ไง
เสร็จแล้ว
โอ้โห โยยุด้วยจ้า ฟื้นฟู8โอ้โห พี่เอ้ย เต็มอีกแล้ว ไม่มีระเบิดเลยวะ อ่ะไม่มีทางเลือกครับ ใช้ไปเลยไม่มีทางเลือก6แต้มก็ใช้ไม่ได้ดีกว่า4เหรอ4จัดการในตัวนี้ก่อนเดี๋ยว เฮ้ยผมว่าผมแพ้ว่ะตอนนี้
ถึงเวลาชำระแค้น
โหทำอะไรไม่ได้ว่ะ
คนทรยศ
ใส่ผมแย่แล้วเอื้อ
เราไม่ใช่พี่น้องกัน
เอาโหตอนมาด้วยกัน ตอนกลับไม่ได้กลับด้วยกันนะครับโอเคก็ สงสัยจะยากไปนะครับสำหรับแมตช์นี้ผมเลยทิ้งไว้ก่อน โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสงสัยจะไม่ได้ของรางวัลว่ะ นี่ดูดิ มีขอบการ์ดนะครับแล้วให้เราดูนะว่ามีขอบการ์ดทองขอบการ์ดสีม่วงสีอะไรนะครับก็ดูตาม ความแรงนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP นี้ก็พ่ายแพ้กันไปนะครับสำหรับคนนี้ถ้าใครเก่งและถ้าใครชนะได้นะครับตรงนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับใต้คอมเมนต์ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ